มันร้อนอ่ะ มันร้อนตับแตกเลยอ่ะ พี่น้องเอ๋ย ค่ะ สวัสดีค่ะ
กีตาร์ไว้มันจะอยู่
มันไม่เกี่ยวกันหรอกลูก กินทั้งวงเลย มีแต่ผู้สวยๆแถวเนาะเนาะ น้องอะไรอ่ะ
น้องฟูครับ
ฮะ
ฟูครับ
น้องฟู
ฟูครับ
น้องฟุก ปาดน้องฟุก เออ อะไรนั่นน่ะ น้ำเหลือนั่นน่ะ เพิ่นมาหดติหรือว่าจังใด มาพ่นบ่ มาพ่นให้ข่อยในเปียง <laughs> เออ มาพ่นทั้งพี่นะป้างน้ำหั่นน่ะ มันคือฮ้อนคักแท้ เฮ้ย กินอยู่ อันข้าวเหนียวติ อันนั้นนะ อันเลี้ยงๆ มันจังหวานไหม มื้อแลงสิแกง นี่เอานิดนึง หาใครแม่
แม่ว่าก็เลยหากันซะ
เว้ย กะเบิ่งแน่ ข่อยเบิ่งแน่ ป้าด ถูกไหม เป็นตาเย็น
นั่นนั่นนั่งมันน่ะนะ
คือเลิศแท้
อย่าพัดหม่องนั่นอย่างเดียวได้ล่ะ
อุ้ย หนักจังเลย
เพราะว่าพัดใส่บ่งนะบ่เดียว โอ้ เย็นคักเลยว่ะ
พูดแล้ว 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 ส่วนตัว ส่วนตัว พี่น้อง พัดลมส่วนตัว เนี่ยไหลไข่ย่อย
ขากล้องขายเด้อ ถ้าถือเอานะ
น้ำแข็งยังไม่มาเลย ที่มาขายยามไหนน้ำแข็ง
ไอ้หัวหน้าเขาอยู่สา กูมันขี่ขา กูบ่กล้าอยู่น้ำดอก วาย ไอ้หัวหน้าเขาอยู่ในกลุ่ม
ไอ้แจ้ง แจ้ง แจ้ง น้ำแข็งยังไม่มาเหรอ อังสั่งมาเลยหกถุง บด บด บดอย่างเดียว น้ำเขาพ่นซื่อๆ สิ โอ้ย พ่นบ่ให้มันฮ้อน บ่แม่นพ่นให้มันเปียกแม่นบ่ มาพ่นให้มันตัวข่อยในเปียกคือฮ้อนจ้ะ
คนมันไง
เบิ่งหน้าเวทีเลยพี่น้อง รถมาพ่นน้ำ ตอนนี้คอสตูมกำลังลง <coughs> เตรียมตัวลงของกันแล้วค่ะ ลงจากรถตู้คนละบรรยากาศเลยพี่น้องค่ะ ป๊าด ทุกข์ทรมานจริงๆ จักเต้น รับจ้างจักเต้นกุ้ง
จ้างเป็นวง
ฮะ
จ้างเป็นวงเลย จ้างให้คนมาได้เลย
คือสิบ่มีฝนดอกติเนาะมื้อนี้ แต่ว่ามันเป็นอากาศบดๆ
บ่มีฝนดอก แต่ว่ามัน
ไม่มีฝน แต่ว่ามันหาย มันแดดไม่มีแล้ว มันครึ้มแล้ว โต๊ะเล็กฉันซื้อแล้ว แต่ว่าฉันลืมเอามา
โอเคค่ะ โอเคได้ ป้าจะรับแขกก็ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนะ ไอ้ต้นไม้นะ ต้องเอามาอีกต้อง เอาตัวเล็กลงมาก่อนลูก เอาบอ เอาแยกไปเบิดแม่พุ่มหน่อยนะ ยังหมิงมาอยู่กันเบิดเลย ยังหมิงมา เอาบอ เอาเทปไง เอาไอ้มันเอาไปเสียบแล้วไอ้ เอาบอ ว้า มึงใส่จะเต้นนะ ตัวแอลนะ ไม่เป็นชิ้นหลังมึงตัวนะ มีมากิน เอาบอ เอาก็ไปเอาข้าวนึ่ง เอาอยู่ตัว เอาไปไว้ก่อนเลย
ตอนนี้ถึงเวลาลงขนแล้วจ้า มันร้อน มันร้อน พี่น้องเอ้ย ทุกตำแหน่งทุกแผนกกำลังจัดเวทีกับประมาณนี้ อันนี้มัน
ห้ามเอาไปนำเด้อจ้า
บ่
ซื้อเด้อ
ของข่อยก็มีอยู่ ของข่อยก็มีอยู่ ของข่อยแฮงลืมเอาลงมา ของข่อยก็ซื้อคือกัน อันนี้จักบาทนี่
บ่รู้ เอฟซีมันซื้อให้แม่
ของข่อยมันมีไฟรอบข้างนี่เด้ นี่ มีไฟรอบข้างเลย
ซื้อใหม่อยู่แม่ ไอ้สีเหลืองๆ ดอกงาม
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก็ได้ มีไฟพร้อม อันนี้มันเป็นรุ่นปิกนิกที่เราถือพกพา เอาพี่น้อง
ไปก็ดีมันบ่หนาฮ้อน
เออ ใครก็บ่มี
ประโยชน์
เอาประโยชน์ ปิกนิกหน่อย